แรงเดี๋ยวหนึ่งหนึ่งสองสาม
ที่ใจเอา
แรงจริงแรงจริงแรงจริงโอ้แม่ยอดหญิงแรงจริงนะจ๊ะ ถ้าแรงผมจะทำยังไงดีแม่ ถ้าแรงผมจะทำยังไงดีเอา มาทางนี้ พี่จะบอกให้
กลุ่มไหนต่อ
เพลงไก่เพลงไก่
ไก่ไก่ไก่
เพลงไก่
เซ็กซี่ก่อน
ไก่
ไก่
รวมสองเพลงไก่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 
ไก่ อาไปเต้นไก่
ไก่เต้นเป็นนี่เดี๋ยว
ผมไม่เต้นไก่ลืมไม่ทัน
อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสามไก่
ไก่ ไก่
ไก่จ๋าไก่จ๋าไก่จ๋าไก่ไก่จ๋าจะไปไหนพี่ไม่ให้ไปนะไก่จ๋า แล้วใจยังดื้อไก่ยังได้ใช่ไหม
เอาก็ได้
ไก่ไก่
อะไรเก่าอะไรเก่า
ไก่ไก่
ขวา ขวา
ไก่ ไก่จ๋าไก่จ๋าไก่จ๋าไก่
ไก่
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 เอา
มึงสองลูก
เอามายิบโกเหรอนี่จังไหน เอามาไก่จริงเหรอ
ใช่ ไก่ ไก่ ไก่จ๋าไก่จ๋าไก่จ๋า
เอาเร็ว
อ่ะ
โอ้ยลง
อ่ะ
สไป
ขวาขวาขวา
ไก่ ไก่ ไก่จ๋าไก่จ๋าไก่จ๋าไก่ ไก่จ๋าจะไปไหน
ไม่ให้ไปไก่จ๋า ถ้าไก่ยังดื้อไก่ยังด้านขึ้นมา ถ้าไก่ยังดื้อไก่ยังด้านขึ้นมา
พี่จะคอยอุ่นตาไฟโอเลตใส่เธอ ให้เธอดำให้เธอดำให้เธอดำ ดำ ดำ
ทำไมขโมยออยมีสามขาวะ
จบติด
ขโมยออยมีสามขาฮะขโมยออยมีสามขาอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะ อยู่ดีก็มีสามขา ตาลายเหรอ ไปบ้าละ
ห
นึ่งสองสาม
ไก่ ไก่ ไก่จ๋าไก่จ๋าไก่ไก่จ๋าไปไหนไม่ให้ไปนะไก่จ๋า ไก่ยังดื้อไก่ยังด้านขึ้นมา ไก่ยังดื้อไก่ยังด้านขึ้นมาพี่จะคอยอุ่นตา ใส่เธอ ให้เธอดำให้เธอดำให้เธอดำ ดำ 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 ดำ
กลุ่มไหนล่ะทีนี้